สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญเพ็ง พลศักดิ์ขวานะคะ ชื่อเล่นชื่อหมวยค่ะ วันนี้หมวยจะมาแบ่งปันพระพรเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ หมวยมาโบสถ์เป็นครั้งแรกกับพี่ที่ทำงานชักชวนมา ในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ช่วงนั้นหมวยมีปัญหามรสุมชีวิตอย่างหนักที่สุด โดยไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร และเมื่อมาโบสถ์ก็ได้สัมผัสถึงความรัก ความอบอุ่นของพี่ที่โบสถ์ และเมื่อได้ยินเสียงเพลงนมัสการก็รู้สึกมีความสันติสุขเกิดขึ้นในใจ หลังจากนั้น1เดือน หมวยก็ได้ตัดสินใจลาออกจากงาน เพราะรู้สึกท้อแท้และเหนื่อยหน่ายกับปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้น โดยที่ยังไม่ได้งานเลย ในขณะนั้นก็มีภาระที่ต้องผ่อนคอนโดและค่าใช้จ่ายส่วนตัวมากมาย หมวยจึงไปสมัครงานแห่งหนึ่งที่ลาดพร้าว ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจด้านพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ และได้เข้าสัมภาษณ์ แล้วให้ต่อคำตอบภายใน1สัปดาห์ ก็คิดว่าคงจะไม่ได้งานแล้ว ทำให้หมวยรู้สึกคิดหนักมากกว่าเดิม และไม่อยากอยู่กรุงเทพอีกต่อไป ในขณะเดียวกัน อาที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่พัทยา ก็ได้ชักชวนให้ไปทำงานด้วย จึงได้ตัดสินใจทันที แต่หลังจากที่ได้ตอบตกลง บริษัทที่ได้เข้าไปสัมภาษณ์ก็ได้ติดต่อมาเพื่อให้เขาไปเริ่มงาน แต่ก็ได้ปฏิเสธไปอย่างน่าเสียดาย และได้ขนข้าวของไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่พัทยา และทำให้หมวยไม่ได้มาโบสถ์อีกเลย การที่หมวยได้มาอยู่ที่พัทยาก็มีความคาดหวังว่าจะลืมปัญหาและมีอนาคตที่ดี แต่เมื่อทำงานได้สักพักก็พบว่างานที่ทำมีความอึดอัด เพราะเป็นระบบครอบครัว ในขณะนั้นมีความรู้สึกว่าชีวิตเหมือนดิ่งลงเหว ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย มืดมนหมดหนทาง หมวยอดทนกับความรู้สึกเหล่านั้นจนถึงช่วงปีใหม่ และในขณะนั้นก็ได้นึกถึงพระเจ้า จึงโทรหาพี่บุ๋ม ซึ่งเป็นแม่แกะในขณะนั้น พี่บุ๋มก็ได้แนะนำให้อธิษฐานกับพระเจ้า โดยพี่บุ๋มบอกว่าจะช่วยอธิษฐานเผื่อ และคืนนั้นหมวยก็ได้ตัดสินใจคุกเข่าอธิษฐานอ้อนวอนกับพระเจ้า ให้พระเจ้าช่วยหาทางออกในเรื่องของการงาน เพราะหมวยหมดหนทางแล้ว เย็นวันต่อมา พระเจ้าก็ได้ทำการอัศจรรย์ โดยบริษัทที่หมวยเคยได้ปฏิเสธไปได้ติดต่อมาอีกครั้ง เพื่อให้ได้ไปเริ่มงานใหม่ และเขาก็ได้บอกว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะตัดสินใจโทรมา เนื่องจากก่อนหน้านี้โทรมาเป็น10ครั้งแล้ว แต่ไม่สามารถติดต่อหมวยได้เลย เพราะช่วงนั้นโทรศัพท์หมวยเสีย ตอนนั้นหมวยรู้เลยว่านี่คือการช่วยกู้จากพระเจ้า หมวยดีใจมากและซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้า แม้ว่าหมวยจะเพิ่งมารู้จักกับพระเจ้าก็ตาม หมวยได้กลับมาทำงานที่กรุงเทพอีกครั้ง และได้กลับมาโบสถ์เหมือนเดิม สุดท้ายนี้หมวยอยากหนุนใจเพื่อนๆที่มาโบสถ์เป็นครั้งแรก ตัดสินใจรับพระเยซู เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยในชีวิต และลองอธิษฐานด้วยความเชื่อในสิ่งที่อยากให้พระเจ้าช่วยเหลือ และจะพบว่าพระเจ้ารักและฟังถ้อยคำอธิษฐาน และจะตอบผ่านเหตุการณ์ต่างๆ เหมือนที่หมวยได้รับมา ขอบคุณค่ะ